สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศยามแลงๆครับ อยู่โดมสาวน้อยครับพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศ หลังจากฝนตกครับ ก็ตกก็ค่อยๆครับ ตกนิดเดียวครับพี่น้อง บรรยากาศ ยังเงียบเหงาครับ ยังบ่ทันเดินทางกันมาครับน้องลำแพนลำเพลินกะบ่ทันมา ผมแปมก็ถ่ายคลิปอยู่ด้านหลังครับ พอการก็เพิ่งถ่ายคลิปย่างมาว่างหันพี่น้องก็เลย <coughs> คลิปก็จะซ้ำๆกันเหมือนคือเก่า เบิดแล้ว ยังจักขวดบุ้ยหั่น บรรยากาศครับ ครึมๆหลังจากฝนตกลงมา ฮะ บ่ เหลืออะไรธรรมดา เติมเบิดแล้ว นี่อยู่ใต้พี่ ทาง หลังจากฝนตกลงมาครับ บรรยากาศดีครับ เย็นจ่อยๆครับพี่น้อง ง่ายเปรียบเลยครับ เพิ่งมาแต่หึง
ไปซ่อมได้กันเนาะ ไปซ่อม
เพิ่งมาแต่หึง
เขาว่า
หัวก็มา
เขาว่าสิเฮ็ดให้เนาะ เขาว่าเอาก็ต้องจอดสิ มีคิวงานมันค่ารถคันอื่นเนี่ย เออ เขาก็บ่เฮ็ดนั่นแหละ ยามไปว่า
ตัดออกแล้วบ่เหย้าสร้างของผมตกงานทนละเว้ยเนาะโอ้
<laughs> ตัด
ย
เออ
ตัดออกแล้วบ่เหย้าของเขาไหม ตัดออกแล้วบ่เหย้าบ่ยไปเป็นสร้างของผมทนละเว้ย
เอาสั้นๆเด้อ เอาจังสั้น
นี่เอาสั้นๆเด้อนะ
ตัดแล้วเนาะ
มาแค่นี้คือตัดผมสั้นเนาะ
เปิดกินไหมอ่ะ ถ้าเขาตั้งนี้กันสั้น
เอาไปต้องไปแค่เพิ่มไปหน้าไปโทรหาหมูแล้วมาตัดเรื่องอื่น
แล้วก็
หมูแล้วตัดผมมีบ้านสามารถ
มานี่ก็ได้ยักหัวละสองหัวครับเออ
เลย งูไป
มันดี
สามสี่หัวนั่น
สาม
งูไป
สี่เหรอโอ
ไปยัง้ก็
มาเซอร์วิสนอกสถานที่เลยแล้วตัดผม
มาแล้ว ผู้จัดการวงสองหัวแล้ว
ว่า
เออ
แล้วของไป
ผมซุ่มซางอยู่หันหลังไปเที่ยวเลย
สร้างขมิ้นเดี๋ยวมาหาที่มาหอดนอกสถานที่ สร้างขมิ้นสิ ว่าตัดผมบรรยากาศใช่ พอท่านพ่อ8 นาทีเราก็ตัดผมแล้วเนาะ เขาตัดดูมาแล้วเขาก็หัวตัดส่งไหนไงเวลาเขาก็สั่งเอาสั่งเอาสั่งเอาแล้วเอียงวัววะนะ เลยเออไอ้หีอย่างไรก็ได้ให้มันได้8
<laughs>
นาที
อีกจักหน่อยอะดิ
ตัดประจำมันก็ไม่อยากก็คือไม่ใช่เหรอ เขาหากันดึกเอาดึกเอาก็แล้วเนี่ย
นอนพลิกไปพลิกมาอยู่เพื่อสิฮอด6เบิดไปละ
โอ้ยมันทำไม่เมียมจะพูดอีกเลย
เออ
ติดเบียกมันต้องพ่อแต่สองอย่างอยู่
คันเฮ็ดเวียกแป๊บเดียว
ไอ้นี่ไอ้เบียกก็เดียว
ครับ
มือก็จะไปพาผมไปเฮ็ดห่านนะครับจากว่าปิดวง มั่งตัดต้นประกบออกห่านผู้ตกห่านขึ้นไม่ศาลากับท่านเฮ็ดศาลาที่ปิดวง
สูบน้ำออกภาษาบางคนตั้งเสาดีๆแล้ว
ว่าสูบใส่สาหรอสูบใส่หน้านี่ก็ทำไมมีร่วงน้ำขาดสูบลง
โอ้ยฝนดีกันเนาะมันสูบไปหน้า
เดี๋ยวบรรยากาศยามแลงๆครับเริ่มลุกเริ่มตื่นขึ้นมาครับ
วันนี้ในหน้าเราน้ำขาด นั่นเรียบร้อยนี่ดินไส้
เก็บของเคลียร์ของครับหลังจาก
น้ำท่วมในแม่
ฝนตกนะครับ
สาธุ
ดีเขาเดี๋ยวมันกันนั่นแล้วน้ำเรา
เริ่มลุกเริ่มออกมาครับ
ได้ก็ใช่ครับแต่มันตกซุมื้อ
บรรยากาศ ดีมากนี่ครับ ครึมครึมครึมฟ้าครึมฝนครับพี่น้อง หลังจากฝนตกมาก็เย็นจ่อยๆ
ว่าจะมาเลยออกมา
บรรยากาศดีคักครับ
อยากฝนตกลั่นข่อยนะ คือรถใหญ่ออกมาครับ
ว่าในแบบว่าในเรื่อง เขาส่งหานี่ส่งอันเท่ากัน
กลับบ้านเบิดครับ ทีมงาน ยังอยู่ คันเดียวคอลอครับบ่ได้ไปไสบ่ได้กลับครับ
อะไร
<laughs> เอ๊ะทำอะไรกินนะ
ผัดมาม่าครับ
ผัดมาม่า
เจอกูมูว่าไปจะได้3 ใบ
<laughs>
ดูลาย
โอ้เสีย80 บาท
ได้400
เอา
ฟ้าหันฟ้า
เอาอย่าฟ้าว <laughs> ไปไหน
อาหารเดินมอเตอร์ไซค์
เหรอ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้อง เอาไว้พอกันไหมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ